ได้เวลา เอาดีเข้าตัว
คุณเคยเสแสร้งบ้างไหมครับ สวัสดีครับ พบกับผมชัชวาลแสงปรีดีกรและรายการเอาดีเข้าตัว รายการที่จะคอยมาหมั่นเติมวิตามินดีดด้วยเรื่องราวแล้วก็แรงบันดาลใจ เพื่อเพิ่มพลังแล้วก็ภูมิต้านทานในการใช้ชีวิตให้กับพวกเราในทุกๆวัน ปกติแล้วนะฮะเวลาพูดถึงเรื่องราวของการเสแสร้งนะฮะเรามักจะนึกถึงเรื่องราวที่มันไม่ดีนะฮะหรือว่าเรื่องของการที่เราเนี่ยไม่จริงใจหน้าไหว้หลังหลอกต่างๆนะครับแต่ว่าใครจะเชื่อนะฮะว่าจริงๆแล้วการเสแสร้งเนี่ยมันมีประโยชน์อยู่นะครับโดยเฉพาะการที่เราเสแสร้งกับตัวของเราเองนะครับซึ่งเรื่องนี้นะฮะเขาบอกว่ามันเป็นหนึ่งในเรื่องของการที่ถ้าเรานะครับเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเล็กๆน้อยๆนะฮะมันอาจจะนำพาไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่เขาก็เลยบอกนะฮะว่าให้เราเนี่ยลองเปลี่ยนแปลงโดยการใส่ความเสแสร้งนะฮะเพื่อที่เราเนี่ยจะได้หลอกตัวของเราเองในทุกๆวันนะฮะซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะเกิดผลลัพธ์ที่น่าทึ่ง แต่ว่าเรื่องราวในวันนี้นะฮะผมเนี่ยไม่ได้มโนขึ้นมาเองนะครับแต่ว่ามีบุคคลท่านหนึ่งนะฮะที่เขาเนี่ยได้มาแนะนำนะครับโดยบุคคลท่านนี้เป็นถึงนักจิตวิทยาสังคมนะครับแล้วก็ยังเป็นอาจารย์อยู่ที่ Kellogg School of Management นะครับแล้วก็ Harvard Business School ด้วยส่วนเรื่องราวในวันนี้จะเป็นยังไงไปฟังพร้อมกันได้เลยครับ เรื่องราวในวันนี้นะฮะมาจาก TED Talk ที่มีชื่อหัวข้อว่าภาษากายของคุณเปลี่ยนตัวตนของคุณได้นะครับซึ่งขึ้นมาพูดโดยคุณเอมี่คัดดี้นะฮะโดยที่เธอเนี่ยเป็นทั้งนักจิตวิทยาทางสังคมนะครับเป็นนักเขียนเป็นนักพูดชาวอเมริกันแล้วก็ยังเป็นอาจารย์ด้วยนะครับโดยที่เธอเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องของ power pose นะฮะหรือว่าการใช้ภาษากายเพื่อที่จะสื่อนะฮะถึงพลังอำนาจนะฮะแล้วก็ทำให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จ เธอชวนตั้งคำถามนะฮะว่าเคยสังเกตไหมครับว่าภาษานะฮะกับความสำเร็จเนี่ยมันมีความเกี่ยวข้องกันนะฮะ โดยที่เธอเนี่ยแบ่งประเภทของภาษากายเอาไว้สองประเภทนะครับนั่นก็คือ open gesture นะฮะกับ closed gesture นะฮะก็คือภาษากายแบบปิดกับภาษากายแบบเปิดนะฮะ เขาบอกว่าภาษากายแบบเปิดเนี่ยมันเป็นภาษาที่สื่อถึงความสำเร็จนะฮะแล้วก็ความมีอำนาจส่วนภาษากายแบบปิดนะฮะมันก็จะทำให้เราเนี่ยกลายเป็นคนที่ไม่มีอำนาจ นอกจากในมนุษย์แล้วนะครับเธอชวนให้เราลองสังเกตสัตว์ต่างๆนะฮะว่าเวลาที่มันต้องการจะแสดงอำนาจเนี่ยลักษณะท่าทางของมันเป็นยังไง เราก็จะนึกถึงนะฮะอย่างงูเห่านะฮะเวลาที่มันจะขู่เราไม่ให้เข้าใกล้มันนะครับมันก็จะแผ่แม่เบี้ยใช่ไหมฮะซึ่งคอของมันเนี่ยหัวของมันก็จะมีขนาดที่ขยายใหญ่ขึ้นนะฮะหรือว่าพวกคางคกอึ่งอ่างนะฮะเวลาที่มันจะต้องการข่มขู่นะฮะมันก็จะขยายพองตัวให้ใหญ่ขึ้นนะครับ ซึ่งเหมือนกับคนเราเองนะฮะเวลาที่เราเนี่ยต้องการจะแสดงอำนาจนะฮะเราก็จะพยายามทำตัวของเราให้ใหญ่ขึ้นอย่างเช่นการที่เราเท้าสะเอวนะครับหรือการที่เราเนี่ยเอามือนะฮะค้ำอยู่บนโต๊ะนะฮะแล้วก็โน้มตัวไปข้างหน้านะฮะเพื่อที่จะให้รู้สึกว่าตัวของเราเนี่ยใหญ่ขึ้นนะฮะหรือว่ารุกล้ำเข้าไปในอาณาเขตของคู่สนทนานะฮะหรือว่าคนที่อยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับสิ่งเหล่านี้แหละนะฮะก็จะทำให้เราเนี่ยรู้สึกมีอำนาจหรืออีกท่าหนึ่งนะฮะก็คือการที่เราเนี่ยเอาขาขึ้นมาพาดบนโต๊ะนะฮะแล้วก็เอามือสองข้างเนี่ยประสานที่ท้ายทอยหรือว่าท้ายศีรษะของเรานะครับท่านี้เนี่ยก็เป็น ท่าทางที่แสดงอำนาจเหมือนกันนะฮะ ก็ท่าทางเหล่านี้นะฮะก็จะทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าตัวเราเองมีความมั่นใจตัวเราเองรู้สึกเหนือกว่านะครับในขณะที่การแสดงท่าทางแบบปิดนะฮะพวกเนี้ยก็จะหมายถึงเรื่องของการที่เรากอดอกนะฮะเรามือประสานกันข้างหน้านะฮะเราเอามือจับที่ต้นคอของเรานะครับหรือว่าการที่เรานั่ง โน้มตัวนะฮะเอาข้อศอกเนี่ยวางไว้บนขานะครับ พฤติกรรมเหล่านี้นะฮะมันจะทำให้ตัวของเราเนี่ยรู้สึกเล็กลงนะครับซึ่งนั่นนะฮะก็จะเป็นหลักการทางจิตวิทยาที่แบบเหมือนเราอยากตัวเล็กๆนะฮะเพื่อที่ไม่ให้คนอื่นเห็นนะครับหรือเพื่อที่จะไม่ให้ตัวของเราเนี่ยไปโดนตัวของคนอื่นนะครับคล้ายๆกับสัตว์บางประเภทนะฮะที่เวลามันกลัวนะฮะมันจะขดตัวอย่างอย่างเช่นพวกกิ้งกือนะฮะไส้เดือนต่างๆนะพวกนี้เราก็จะเห็นได้ว่ามันมีพฤติกรรมแบบนี้นะครับแล้วพฤติกรรมเหล่านี้นะฮะมันมีผลต่อความสำเร็จได้ยังไงนะครับเขาบอกนะฮะว่าให้เราลองสังเกตนะฮะท่าทางเหล่านี้นะครับกับความสำเร็จที่มันเคยเกิดขึ้นหรือผ่านตาเราอย่างเช่นนะฮะลองนึกถึงการแข่งขันกีฬานะครับเวลาที่นักวิ่งเนี่ยเขาวิ่งเข้าเส้นชัยนะฮะแล้วเขาได้รับชัยชนะเนี่ยลองนึกดูว่าท่าทางที่เขาแสดงออกมันเป็นท่าไหนครับ เราคงไม่เคยเห็นนักกีฬาที่วิ่งเข้าเส้นชัยแล้วเอามือกอดอก แต่ว่าเวลาที่เขาวิ่งเข้าเส้นชัยแล้วเขาได้เหรียญทองนะครับเขาจะชูมือสองข้างนะฮะแล้วก็กระโดดนะครับนั่นเป็นท่าทางที่โอ้โหเหมือนสยายปีกเลยนะฮะเหมือนแบบ ยินดีกับชัยชนะนะฮะแล้วก็โอ้โหชูไม้ชูมือเต็มที่เลยนะฮะในขณะที่คนที่เข้ามาเป็นที่สี่นะฮะซึ่งไม่ได้เหรียญเนี่ยก็จะไหล่ห่อคอตกนึกออกไหมฮะท่าทางเหล่านี้แหละนะครับมันสื่อถึงเรื่องราวของความสำเร็จ ซึ่งเขาเคยมีการทำการทดสอบนะฮะว่าถ้าสมมติว่าเราเนี่ยดูวิดีโอนะฮะของผู้ที่กำลังสัมภาษณ์งานนะฮะเป็นแคนดิเดตหรือว่าเป็นผู้ที่มาสมัครงานเนี่ยแล้วก็ปิดเสียงนะครับแล้วก็ดูเฉพาะลักษณะท่าทางของเขานะฮะที่ผ่านวิดีโอนั้นนะครับเขาบอกว่าเราสามารถที่จะตัดสินได้เลยนะครับว่าคนคนนี้เนี่ยจะสัมภาษณ์งานผ่านหรือไม่ผ่านนะฮะเพียงดูแค่ท่าทางของเขาเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นนะฮะเขาบอกนะครับว่า จริงๆแล้วร่างกายของเราอะครับภาษากายของเราเนี่ยมันส่งผลต่อความสำเร็จของเราได้แบบง่ายๆเลย คุณเอมี่เขาบอกนะครับว่าหลายครั้งเนี่ยเรามักจะได้ยินคำกล่าวที่ว่า จิตใจที่แจ่มใสนะฮะจะส่งผลให้ร่างกายของเราเนี่ยดีไปด้วยนะครับแต่ว่าในทางกลับกันนะฮะร่างกายที่ดีเนี่ยมันก็จะทำให้จิตใจของเราดีไปด้วยเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกนะฮะว่าหลายครั้งเราไม่รู้ตัวครับแล้วก็เราไม่สามารถที่จะควบคุมร่างกายภาษากายของเราได้นะฮะเราก็จะสื่อถึงความไม่มั่นใจต่างๆนะฮะอย่างเช่นในห้องเรียนในที่ประชุมในการทำงานนะครับเราก็จะมีบุคลิกนะฮะหรือว่าภาษากายแบบปิดนะครับซึ่งมันก็จะส่งผลต่อความมั่นใจนะฮะแล้วก็สภาพจิตใจของเราซึ่งหลายๆครั้งเข้านะครับยิ่งเราไม่มั่นใจต่อไปเรื่อยๆนะฮะมันก็จะยิ่งทำให้เราเนี่ยรู้สึก หดหู่นะฮะแล้วก็รู้สึกแบบโอ้โหขาดความมั่นใจหนักขึ้นไปอีกนะครับเธอบอกนะฮะว่าในคลาสของเธอเนี่ยมันจะมีเรื่องของการที่ให้คะแนนการมีส่วนร่วมในห้องเรียนนะครับโดยที่ให้นักเรียนเนี่ยยกมือนะฮะเพื่อที่จะถามคำถามตอบคำถามนะครับแล้วก็มีนักเรียนคนนึงเนี่ยเธอไม่เคยยกมือเลยนะฮะแล้วก็เธอเดินมาหา เอมมี่นะฮะในวันถัดมาว่า เธอรู้สึกว่าเธอไม่เหมาะกับคลาสเรียนนี้นะครับแล้วก็เธอไม่สามารถที่จะทำการมีส่วนร่วมกับห้องเรียนได้นะครับเอมี่เนี่ยก็ตกใจนะฮะแล้วก็ให้คำแนะนำกับเธอไปนะฮะบอกว่า อย่าคิดว่าตัวเองทำไม่ได้อย่าคิดว่าตัวเองเนี่ยไร้ความสามารถเพราะว่าหนูเนี่ยสามารถที่จะทำได้ โดยที่เอมมี่เนี่ยก็แนะนำให้นักเรียนคนนั้นนะครับลองทำการเสแสร้งดูนะฮะลองเสแสร้งโดยการที่ ใช้ภาษากายแบบเปิดในห้องเรียนนะฮะให้เลิกนั่งกอดอกให้เลิกนั่งแล้วก็แบบว่าห่อตัวนะฮะแต่ว่าให้นั่งอย่างผึ่งผายนะครับแล้วก็พยายามยกมือให้สุดมือให้สุดแขนนะฮะ ซึ่งนักเรียนคนนั้นเนี่ยก็ลองทำนะครับแล้วก็ปรากฏว่าหลังจากที่เธอเนี่ยยกมือจนสุดแขนนะฮะจากที่ไม่มีใครเคยสังเกตเลยว่าเธอเนี่ยนั่งเรียนอยู่ในห้องเรียนด้วยนะครับวันนั้นเธอกลับถามคำถามนะฮะได้อย่างชาญฉลาดนะครับซึ่งนั่นเนี่ยทำให้ทุกคนเนี่ยรู้สึกประหลาดใจนะครับแล้วก็ตัวของนักเรียนคนนั้นเนี่ยก็รู้สึกประหลาดใจด้วยว่าท่าทางที่มันมั่นใจครับมันส่งผลไปถึงสติปัญญาแล้วก็ความมั่นใจในตัวของเธอจริงๆเอมมี่นะฮะเขาให้ข้อสรุปนะครับว่าการที่เราเสแสร้งนะฮะแล้วก็หลอกจิตใจของเรานะครับโดยการที่แสดงท่าทางที่มันขึงขังนะครับมันจะช่วยให้เราเนี่ยเพิ่มความมั่นใจได้ เพราะว่าจิตใจนะฮะอารมณ์ของเราเนี่ยมันจะไม่สามารถที่จะทำแบบนั้นได้ถ้าเกิดว่าร่างกายของเราอะครับมันไม่สื่อออกมาด้วย ซึ่งในศาสตร์เรื่องของ เอ็น พี แอล อะครับเขามีการสอนเอาไว้นะฮะเขามีการให้เราเนี่ยลองทดลองดูนะฮะว่าถ้าสมมุตินะฮะให้เราเนี่ยยืนห่อตัวนะครับแล้วก็ทำตัวให้หดหู่นะฮะแล้วก็พูดนะฮะให้พยายามพูดว่าฉันมีความสุขนะครับ พูดยังไงนะฮะเราก็จะไม่มีความสุข แต่ว่าในขณะที่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเชิดหน้าขึ้นนะครับแล้วก็ยืนแอนอกนะฮะแล้วพูดกับตัวเองว่าฉันมีความทุกข์เราก็จะไม่รู้สึกว่ามีความทุกข์นะฮะเพราะว่าร่างกายครับมันสื่อถึงความสุขแล้วก็สื่อถึงความทุกข์ไปแล้ว นี่ก็เลยเป็นสาเหตุนะฮะที่คุณเอมมี่เขาบอกนะครับว่าเราเนี่ยต้องพยายามเสแสร้งต้องพยายามฝึกตัวเราเองทุกวันนะฮะให้ใช้ภาษากายที่มันเปิดใช้ภาษากายที่มันจะสื่อไปถึงความสำเร็จได้แล้วนั่นเนี่ยมันจะส่งผลไปถึงจิตใจของเรานะฮะให้เรากลายเป็นคนที่มี mindset ที่ดีนะให้เป็นคนที่มี mindset ที่จะมุ่งไปสู่ความสำเร็จ หวังว่าทุกคนนะฮะจะได้ประโยชน์นะครับจากพอดแคสต์นะครับแล้วก็เนื้อหาในวันนี้นะฮะอย่างน้อยนะฮะมันก็อาจจะช่วยทำให้เราเนี่ยปรับเปลี่ยนเล็กๆน้อยๆนะฮะการเสแสร้งวันละนิดของเรานะฮะมันอาจจะทำให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่อย่างที่คุณเอมมี่บอกนะฮะว่า little change นะฮะมันจะส่งผลต่อ big success นะครับหรือว่า big change ได้ในที่สุด และปิดท้ายวันนี้ด้วยโค้ดดีโค้ดโดนเขาบอกไว้ว่า The most important things in communication is hearing what isn't said สิ่งที่สำคัญที่สุดในการสื่อสารนะฮะก็คือการได้ยินในสิ่งที่เขาไม่ได้พูดครับ อย่าลืมกลับมาเอาดีเข้าตัวกันได้ทุกวันจันทร์ พุธ ศุกร์ พร้อมกด subscribe ในทุกช่องทางที่คุณฟัง รวมถึงกดไลค์ กดแชร์ เพื่อแบ่งปันเรื่องราวดีๆให้กับเพื่อนๆของคุณผ่านทุกช่องทางโซเชียลมีเดีย สุดท้ายนี้ขอให้วันนี้เป็นวันดีๆของพวกเราทุกคน สวัสดีครับ
March winds and April showers make way for sweet May flowers, and then comes June, the moon and you.